สนับสนุนโดย ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวหอมเย็นสดชื่น งูอึงกวยตักเพียงแก้ร้อนในเจ็บคอหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลาสิบปีฐานผิดกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมีการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ว่าพฤติการของผู้ถูกร้องที่เสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และใช้เป็นนโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้ง เป็นการมุ่งหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในฐานะคู่ขัดแย้งกับประชาชน การกระทำของผู้ถูกร้องจึงเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอีกด้วย
ส่งผลให้กรรมการบริหารพรรค สิบเอ็ด คนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ในจำนวนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ห้า คน ทำให้จำนวนสสพรรคก้าวไกลลดลงจาก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ซึ่งจะต้องเข้าสังกัดพรรคใหม่ภายใน หกสิบ วัน และจะมีการเลือกตั้งซ่อม สสพิษณุโลกเขตหนึ่ง แทนนายปฏิพัฒน์สันติพาดา อดีตกรรมการบริหารพรรคที่เป็นสสเขต ไทยพุ่งอันดับตารางเหรียญโอลิมปิกขึ้นสู่ที่ สามสิบ เก็บเพิ่มได้หนึ่งทอง หนึ่งเงิน หนึ่งทองแดง จากสามนักกีฬาในวันเดียว น้องออย สุรัจนาคำเบ้า คว้าเหรียญทองแดงยกน้ำหนักรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง ขณะที่ฟางธีรพงศ์ศิลาชัย คว้าเหรียญเงินยกน้ำหนักรุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมชาย ส่วนน้องเทนนิสปิดตำนานอย่างสมบูรณ์แบบ ชนะชิงกัว สองต่อหนึ่ง เซต คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกม สอง สมัยติดหลังจบเกมร่ำไห้ด้วยความดีใจ กระโดดกระโดดกอดโค้ชเชก้มกราบเท้าอำลาสนามโอลิมปิก เจ้าตัวยอมรับกดดันมากแต่ผ่านมาได้สำเร็จ รู้สึกปลดล็อกทุกอย่าง
จะบอกว่าหนูกดดันมากมากมากพี่พี่พี่นักข่าวน่าจะรู้เพราะว่าไม่รู้ เพราะว่าแบบไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆเลยเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังอยากให้แบบเล่นได้อย่างฟรีสไตล์แล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดค่ะตอนนี้มันเหมือนปลดล็อกแล้วก็ทุกอย่างมันแบบสมบูรณ์มากๆหนูมีความสุขที่ทำมันสำเร็จให้กับคนไทยแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดหนูด้วยวันที่แปดสิงหาเป็นเหรียญทองก็ชื่นใจมากๆค่ะ
แม่ทัพภาคที่สามตั้งโต๊ะแถลงข่าวกรณีจ่ากองร้อยทำโทษพลทหารเกินกว่าเหตุสั่งลงโทษจ่าโหดมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดขังสี่สิบห้าวันงดบำเหน็จส่วนผู้บังคับหน่วยฝึกโดนด้วยสั่งให้มาช่วยราชการที่กองทัพภาคที่สามเพื่อสอบสวนและพิจารณาลงทัณฑ์ต่อไปพร้อมสั่งการให้ผู้บังคับบัญชามณฑลทหารบกเข้าไปดูแลน้องทหารกองประจำการที่ได้รับผลกระทบและยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมถึงที่สุดขณะที่สุทินเรียกผบ.ทบ.เข้าพบวันนี้หลังเกิดเหตุซ้ำซากชี้ใครผิดต้องดำเนินการตามกฎหมายระเบียบกองทัพให้ความเป็นธรรมผู้เสียหายเต็มที่ สยองฆ่าโหดแทงเผาอำพรางนักศึกษาหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีหมกห้องพักย่านรัตนาธิเบศร์นนทบุรีในมือผู้ตายยังพบกระจุกผมคาดเป็นของคนร้าย ขณะที่วงจรปิดจับภาพก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายเดินออกไปซื้อของก่อนกลับมีชายร่างท้วมเดินเข้าห้องไปด้วยก่อนที่เพื่อนร่วมหอพักจะพบว่าเกิดไฟไหม้แจ้งช่างเปิดเข้าไปพบเสียชีวิตร่างถูกห่อผ้านวมจุดไฟเผาด้านตำรวจสืบสวนรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วคาดว่าผู้ตายมีปากเสียงกับผู้ก่อเหตุด้วยเรื่องบางอย่างจนถูกแทงเสียชีวิตแล้วผู้ก่อเหตุใช้ผ้านวมห่อร่างจุดไฟเผาอำพรางศพ โอละพ่อหลังพ่อโร่แจงลูกสาวถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อุ้มเรียกค่าไถ่สุดท้ายชุดสืบสวนแกะรอยจนพบที่แท้ขี่จักรยานยนต์ข้ามจังหวัดไปหลบอยู่ในกระท่อมนาในจังหวัดมหาสารคามสารภาพสร้างเรื่องขึ้นมาหวังเอาเงินจากพ่อไปใช้หนี้ตำรวจดำเนินคดีเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์ขณะที่พ่อยกมือไหว้ขอโทษสังคมหลังลูกสาวสร้างเรื่องถูกอุ้มเพราะอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้แฟนใหม่จนสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับผู้เกี่ยวข้อง จุลพันธ์สั่งสรรพากรดึงแพลตฟอร์มเทมูเข้าสู่ระบบภาษีเพื่อความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการไทยก่อนย้ำหากจะเข้ามาทำการค้าขายในไทยต้องเชื่อมต่อกับกรมสรรพากรและเสียภาษีแวตให้ถูกต้องเช่นเดียวกับแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆที่วันนี้เชื่อมต่อระบบของกรมสรรพากรเข้าสู่ระบบการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วขณะที่กรมศุลกากรมีเป้าหมายเอ็กซเรย์สินค้านำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเพิ่มความเข้มงวดในการกวดขันสินค้าไม่ได้มาตรฐานพร้อมรุกหนักจับสินค้าลักลอบนำเข้าและหนึ่งในนั้นเป็นอุปกรณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะไฮไลท์ใหญ่การเมืองเมื่อวานนี้ค่ะก็คือกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินยุบพรรคก้าวไกลนะคะซึ่งคุณชัยธวัฒน์และคุณพิธาก็ย้ำค่ะว่าถึงแม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ก็จะยังทำงานต่อไม่ทิ้งประชาชนในขณะที่คุณไหมสิริกัญญาค่ะประกาศจะนำสสอดีตพรรคก้าวไกลไปเปิดตัวบ้านใหม่เก้าสิงหาคมนี้นะคะโดยเมื่อวานนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกลที่พร้อมใจสวมใส่เสื้อสีดำมีข้อความบริเวณอกขวาว่าก้าวไกลยักไหล่แล้วไปต่อแถลงจุดยืนหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิคณะกรรมการบริหารพรรคสิบปีซึ่งก่อนการแถลงกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลก็ได้ร่วมกันร้องเพลงศรัทธาจากนั้นคุณชัยธวัฒน์ได้นำแถลงนะคะก็ยืนยันว่าในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ควรจะเป็นเราไม่ได้กระทำผิดไม่ได้ล้มล้างหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองแล้วก็ย้ำว่าเมื่อตัดสินใจเข้ามาทำงานการเมืองตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่รู้ว่าการเมืองไทยเป็นเรื่องความเสี่ยงแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่หันหลังกลับค่ะ ส่วนทางด้านของคุณพิธาระบุนะคะว่าแม้วันนี้ต้องอำลาในฐานะนักการเมืองสส แต่ตนจะทำการเมืองในฐานะพลเมืองไม่ทิ้งประชาชนไปไหนทุกคนอาจจะผิดหวังและขอให้เอาความคับแค้นใจไประเบิดในคูหาทุกการเลือกตั้งต่อจากนี้ค่ะ
ท่านอาจจะรู้สึกผิดหวัง อาจจะรู้สึกโกรธแค้น หรือมีน้ำตา ไม่ว่ากันครับ วันนี้หนึ่งวันเรามาเศร้าเสียใจโมโหให้ได้เต็มที่ พรุ่งนี้เราขีดเส้นต่อหน้า แล้วเราจะก้าวข้ามมันไป เราจะเอาความคับแค้นใจ ความโมโห พลังงานที่มันมีอยู่ตอนนี้ เราจะไม่ปล่อยให้มันกัดกินพวกเราครับ เราจะผลักมันและไประเบิดมันในคูหาทุกการเลือกตั้งต่อจากนี้ไป
ค่ะก็เป็นคุณสิริกัญญาตันสกุลซึ่งถูกจับตาว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ที่มารับไม้ต่อนะคะบอกว่าเรารู้สึกร่วมกับทุกคนว่ามีความเจ็บปวดแต่จะไม่ละทิ้งความฝันเดินหน้าทำภารกิจเปลี่ยนประเทศต่อก็จะนำสสอดีตพรรคก้าวไกลย้ายไปที่บ้านใหม่วันที่เก้าสิงหาคมนี้ค่ะส่วนเมื่อถามถึงกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะคุณสิริกัญญาระบุว่าอดีตสสทุกคนเชื่อว่ามาตรานี้มีปัญหาแต่วิธีการคงต้องไปพูดคุยกันให้ละเอียดมากขึ้นค่ะ
เรารับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมที่มันเกิดขึ้น เรารู้สึกร่วมกับทุกคนว่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น แต่เรา ก็จะไม่ละทิ้ง ความฝัน ละทิ้งภารกิจหน้าที่ ที่เราได้รับมอบมาจากประชาชนทุกคน ตราบใดที่ประชาชนยังอยู่เคียงข้างเรา อยู่หนุนหลังเราให้เราเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อทำภารกิจเปลี่ยนประเทศนี้ต่อ เราก็จะเดินหน้าต่อไปค่ะ เอ่อและดิฉันเชื่อว่าทุกคนที่เป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเราทุกคนเชื่อว่ามาตรานี้มีปัญหานะคะแต่ว่าวิธีการจะทำยังไงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นเมื่อเราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะก็
ซึ่งวันนี้นะคะก็บอกว่าที่พวกเราถูกตัดสินยุบพรรคเป็นวันที่สมาชิกพรรคก้าวไกลครบ หนึ่งแสน คนพอดีค่ะคุณสิริกัญญาก็บอกว่าอยากจะขอร้อง หนึ่งแสน ท่านไปกับเราต่อในบ้านใหม่บ้านหลังใหม่ให้มากกว่าเดิมค่ะ ค่ะส่วน จะมีการยืดหยุ่นเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่คุณสิริกัญญาเนี่ยบอกว่าอดีตสสทุกคนเชื่อว่ามาตรานี้มีปัญหาแต่วิธีการคงต้องไปพูดคุยกันให้ละเอียดมากขึ้นนะคะหลังจากแถลงด้านบนเสร็จแล้วก็มีการร่วมกันมาร่วมกิจกรรมก้าวไกลไปต่อค่ะโดยสลับกันขึ้นเวทีปราศัยพบปะกับมวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจนะคะโดยคุณพิธาได้ขึ้นปราศัยช่วงหนึ่งเนี่ยบอกว่าแม้ว่าเขาจะตัดผมแต่ตัดออกจากประเทศไทยและประชาชนไม่ได้ทำให้แฟนคลับก็ตะโกนว่านายกพิธาก่อนที่คุณพิธาจะปาดน้ำตาแล้วก็บอกว่าเป็นน้ำตาแห่งความดีใจไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจค่ะ
ถึงแม้ว่า เขาจะตัดสิทธิ์ผมไป แต่เขาตัดใจผมจากประชาชนและประเทศไทยไม่ได้ เป็น เป็นน้ำตาแห่งความดีใจครับไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ
ขณะที่เมื่อวานค่ะหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งถูกตัดสิทธิ์หลังพรรคก้าวไกลถูกยุบนะคะก็ต้องหลุดออกจากตำแหน่งสสและรองประธานประธานสภาก็ขึ้นปราศัยอย่างดุเดือดค่ะบอกว่าวันนี้พิสูจน์แล้วว่าพรรคการเมืองเก่าสันดานเดียวกันหมดดังนั้นรอบหน้าขอก้าวไกลพรรคเดียวไปเลยเอาทั้งนายกเอาทั้งประธานสภาแล้วเปลี่ยนประเทศด้วยกันค่ะ
พูดเล่นนะพูดเล่น ยังไม่ได้เก็บของออกมา พี่น้องครับ ผมเป็นบทพิสูจน์ ของพรรคก้าวไกล ว่าแม้นปล่อยอ๋องเข้าไปได้คนเดียวยังเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ ถ้ารัฐมนตรีของเราเข้ากระทรวงเมื่อไหร่ประเทศไทยเปลี่ยนแน่นอน
ค่ะนี่หมออ๋องนะคะเดี๋ยวย้อนไปดูที่หมออ๋องพูดตอนที่อยู่ในสภาด้วยนะคะเพราะว่าหลังจากที่ทราบคำวินิจฉัยแล้วนะคะบรรยากาศที่ในสภาค่ะก็มีสสพรรคก้าวไกลปล่อยโฮเลยคุณชัยธวัฒน์นี่โผล่ไปกอดเพื่อนสสนะคะขณะเดียวกันหมออ๋องนี่เป็นคนกล่าวปิดการประชุมด้วยตัวเองค่ะ
พวกผมก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมทำงานกับทุกท่านอีกต่อไปนะครับ อย่างน้อยก็ ห้า ปี สิบ ปี แต่ก็หวังว่าหลังจากนี้ เพื่อนผู้แทนราษฎรนะครับ จะ สามารถที่จะใช้อำนาจหน้าที่ ในฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นสถาบันทางการเมืองเดียวในประเทศที่ถูกแต่งตั้งโดยประชาชนอย่างคุ้มค่า และทำให้ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรานั้น เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับ ขอบคุณครับ
ผมแค่อยากจะบอกสุดท้ายนะครับว่าผม ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ ทำการร่วมกับทุกท่านนะครับอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับ ขอปิดประชุมครับ
ท่านประธานครับ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะช่วงที่ศาลอ่านคำวินิจฉัยสสก้าวไกลบางคนก็เปิดฟังคำวินิจฉัยไปด้วยนะคะคุณชัยธวัฒน์นี่ใส่หูฟังรับฟังคำวินิจฉัยศาลด้วยตอนนั้นก็คือสีหน้าเคร่งเครียดนะคะแล้วสสก้าวไกลหลายคนนั่งคอตกค่ะหลังจากทราบคำวินิจฉัยคุณชัยธวัฒน์ก็เลยขอขึ้นพูดเมื่อสักครู่นะคะที่บอกว่าตัวเองกับกรรมการบริหารพรรครวมถึงอดีตหัวหน้าพรรคก็คือคุณพิธาไม่สามารถที่จะทำหน้าที่สสได้อีกต่อไปหลังจากนี้ขอบคุณประธานสภาสมาชิกสภาทุกคนที่ทำงานร่วมกันถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ได้ใช้เวลาช่วงนี้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อจะผลักดันสิ่งที่คิดว่าเป็นอนาคตของประเทศสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันต่อไปแต่ก็อย่างที่คุณชัยธวัฒน์บอกนะคะว่าก็ฝากต่อไปด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำหน้าที่อยู่จากนั้นคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมได้พูดกับสมาชิกในที่ประชุมบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในขณะนั้นด้วยแล้วก็ขอบคุณบอกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้ทำงานร่วมกับทุกคนอยากจะบอกกับข้าราชการสภาผู้แทนราษฎรทุกคนว่าเคารพและขอบคุณทุกคนสุดท้ายอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนขอบคุณครับประชาชนแล้วก็ปิดกล่าวปิดประชุมไปสสพรรคก้าวไกลนะคะก็สวมกอดกันกลางสภาหลายคนร้องไห้ค่ะแล้วคุณชัยธวัฒน์ก็เดินชูกำปั้นมีบรรดาสสเข้ามากอดคอกับคุณชัยธวัฒน์แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันภาพนี้นะคะหลังจากที่จบการประชุมสภาไปแล้วเนี่ยคุณชัยธวัฒน์ปฏิเสธในการให้สัมภาษณ์นะคะก็ทำท่าชูกำปั้นค่ะแล้วก็ทิ้งท้ายก่อนขึ้นรถบอกว่าแล้วพวกผมจะกลับมาใหม่ค่ะ
ค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิสิตนักศึกษาในหลายพื้นที่นะคะนัดรวมตัวกันจัดแฟลชม็อบแสดงพลังหลังก้าวไกลถูกยุบพรรคซึ่งหนึ่งในจุดที่มีการเคลื่อนไหวเมื่อวานก็คือที่สกายวอล์กแยกปทุมวันช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นมีการนัดรวมตัวกันหลังจากที่เพจ Facebook ฝ่ายมนุษยธรรมสากลองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชิญชวนจัดกิจกรรมแฟลชม็อบแสดงพลังไม่เห็นด้วยกรณียุบพรรคก้าวไกลก็มีกำลังตำรวจจากสน.ปทุมวันมาดูแลความเรียบร้อยนะคะซึ่งก็มีการนำผืนผ้าสีขาวมาวางกับพื้นให้กลุ่มมวลชนเขียนข้อความบนผ้าว่าคุณรู้สึกอย่างไรที่พรรคก้าวไกลถูกยุบค่ะก็มีหลายข้อความแสดงความคัดค้านเช่นอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเบื่อการเมืองในรัฐสภาหรือว่ายุบอีกก็เลือกอีกอย่าเพิ่งหมดกำลังใจต่อมาค่ะช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตัวแทนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็อ่านแถลงการโดยมีใจความกล่าวถึงในประวัติศาสตร์การเมืองไทยในรอบ ยี่สิบ ปีที่มีการยุบพรรคการเมืองไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบ พรรคนะคะทั้งที่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยควรสนับสนุนส่งเสริมการรวมกลุ่มของประชาชนการยุบพรรคการเมืองต้องเป็นทางเลือกสุดท้ายทางนี้ก็มีกลุ่มนักศึกษาที่มาทำกิจกรรมในครั้งนี้ร่วมกันยืนชูสามนิ้วเป็นเวลาหนึ่งร้อยสิบสองวินาทีด้วยค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะนายกเศรษฐาค่ะให้สัมภาษณ์หลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยนะคะนักข่าวก็ไปถามค่ะนายกบอกว่าได้รับรายงานแล้วนะคะส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในการยุบพรรคค่ะคุณเศรษฐาบอกว่าเชื่อว่าทุกฝ่ายเคารพมติของศาลและพอถามถึงมาตรการความปลอดภัยที่จะรองรับอารมณ์สำหรับคนที่เสียใจกับเหตุการณ์นี้ค่ะนายกบอกว่าฝ่ายความมั่นคงก็ดูแลเรื่องความมั่นคงอยู่แล้วและเชื่อว่าทุกฝ่ายเคารพการตัดสินของศาลค่ะ
ครับผมก็เชื่อว่าทุกทุกฝ่ายคงเคารพการตัดสินของศาลนะครับแล้วผมเชื่อว่าทาง ทางพรรคก้าวไกลเองก็คงมีวิธีการที่จะดำเนินการเดินทางทางด้านการเมืองต่อไป
มีการมองว่ารัฐบาลจะทำงานง่ายขึ้นครับเพราะว่าฝ่ายค้าน
ก็ไม่เคยนะครับปัญหาของประชาชนเยอะขนาดนี้มันไม่เกี่ยวหรอกครับ นะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรต่อการทำงานของรัฐบาลเลยครับปัญหาไม่ได้หายไปหรือมากเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าระบบการตรวจสอบของเราก็เข้มข้นอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามทีที่มีใครก็ตามทีไม่เป็นฝ่ายค้านหรือองค์กรอิสระทางผมก็ชอบก็ พร้อมที่เดินทางเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกค่ะ